หมอวรงค์ให้กำลังใจหมอเหรียญทอง เชื่อ คนคิดดีทำดีต้องได้ดี หลังสิระโดนจำคุก สิบหก เดือน จากที่พลตรีเหรียญทองแน่นหนา ผอ.โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะโพสต์แจ้งข่าวเมื่อช่วงเช้าว่า นายสิระเจนจาคะ ถูกศาลแขวงดอนเมืองพิพากษา ให้จำคุก สิบหก เดือน ไม่รอลงอาญา คดีบุกรุกโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินเมื่อ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เป็นเวลา หก เดือน และคดีหมิ่นประมาทผมระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ อีก ห้า กรรม กรรมละ สอง เดือน รวมจำคุกทั้งสิ้น สิบหก เดือนโดยไม่รอลงอาญา ล่าสุดนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ให้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวให้กำลังใจหมอเหรียญทองโดยระบุว่า แฮชแท็ก ให้กำลังใจหมอเหรียญทอง ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ เป็นช่วงระบาดหนักของโควิด ผมได้มีโอกาสช่วยคุณหมอเหรียญทอง ทำโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน ด้วยการเปิดรับเงินสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน จำได้ว่าในช่วงดังกล่าวก็มีเรื่องวุ่นๆกับนักการเมืองในพื้นที่ คือนายสิระเจนจาคะ และทราบว่ามีคดีความกับคุณหมอเหรียญทอง วันนี้ทราบจากเฟซของคุณหมอเหรียญทองว่านายสิระถูกศาลแขวงดอนเมืองพิพากษาจำคุก สิบหก เดือน โดยไม่รอลงอาญา คดีบุกรุกโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เป็นเวลา หก เดือน และหมิ่นประมาทอีก ห้า กรรม กรรมละ สอง เดือน รวมจำคุกทั้งสิ้น สิบหก เดือนโดยไม่รอลงอาญา ผมขอร่วมให้กำลังใจคุณหมอเหรียญทองครับ ส่วนข่าวที่มีปัญหากับสปสช.นั้น ผมไม่ทราบรายละเอียดที่ถูกสปสช.บอกเลิกสัญญาโดยพลการ แต่ผมเชื่อมั่นถึงความดี ความซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมาของคุณหมอเหรียญทอง ขอให้กำลังใจคุณหมอเหรียญทองฟันฝ่าปัญหาเหล่านี้ไปให้ได้ครับ คนคิดดีทำดีต้องได้ดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.